สื่อมวลชนตบเท้าร่วมผจญภัยกับนิสสันนาวาร่าใหม่ พิสูจน์นิยาม กระบะที่กล้าเพื่อคนแกร่ง เส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรี นิสสันประเทศไทยนำทัพสื่อมวลชน ร่วมเดินทางทดสอบการขับขี่นิสสันนาวาร่าใหม่ รถกระบะที่กล้าเพื่อคนแกร่ง Driven by the Brave ในแบบ One Day Trip จากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าจังหวัดกาญจนบุรี โดยระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร ที่เต็มไปด้วยความท้าทายกับเส้นทางหลากหลายรูปแบบ ซึ่งตลอดการเดินทาง สื่อมวลชนได้ทดสอบ และเห็นถึงสมรรถนะ สไตล์ และความแข็งแกร่งอันโดดเด่นของนิสสันนาวาร่าใหม่อย่างเต็มอิ่ม การออกเดินทางนั้น นิสสันนาวาร่าใหม่ทุกคัน ได้รับการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในด้านความสะอาดและความปลอดภัยให้แก่ผู้ร่วมเดินทาง ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ ซึ่งลูกค้านิสสันรวมถึงลูกค้ารถยนต์ทุกยี่ห้อ ก็สามารถรับบริการนี้ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านแคมเปญ Care for You New Normal Life ของนิสสันได้ที่ศูนย์บริการนิสสันทั่วประเทศ ทริปนี้ทางนิสสันได้นำนิสสันนาวาร่าใหม่ถึง สาม รุ่น มาให้สื่อมวลชนได้สัมผัสประสบการณ์การขับขี่รถกระบะกันอย่างเต็มที่ ประกอบด้วย รุ่นท็อปอย่าง Double Cab วี แอล และรุ่นตกแต่งพิเศษ Double Cab Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับ Double Cab Pro ทู เอ็กซ์ โดยการเดินทางในครั้งนี้เริ่มต้นออกจากถนนเส้นหลักเข้าสู่ตัวเมืองกาญจนบุรี โดยแวะพักจิบกาแฟและรับประทานของว่างที่โคจุมะคลับคาเฟ่เพื่อพิสูจน์ว่านิสสันนาวาร่าใหม่เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง สามารถขับขี่ไปได้ทุกที่ในทุกกิจกรรมและการผจญภัย ที่ไม่เพียงแต่ลุยไปยังพื้นที่ธุรกันดารแต่รวมไปถึงการพักผ่อนแบบ staycation ที่โรงแรมในเมือง หรือการไปนั่งชิลตามร้านค้า หรือการไปนั่งชิลตามร้านคาเฟ่สุดชิคก็ทำได้เช่นกัน เมื่อเข้าสู่เขตจังหวัดกาญจนบุรี ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้สัมผัสถึงเส้นทางอันท้าทายยิ่งขึ้น บนถนนสายหลัก ซึ่งถือเป็นการทดสอบความนุ่มนวลของช่วงล่างนิสสันนาวาร่าใหม่ นอกจากนี้ในส่วนของภายในก็มาพร้อมกับห้องโดยสารที่เงียบ ไร้เสียงรบกวน คงความสงบ แม้อยู่บนถนนหนทางที่ขรุขระ รวมถึงยังตอกย้ำความบึกบึนแข็งแกร่งของรถ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ขนาด สองจุดสาม ลิตร พร้อมเทอร์โบคู่ ขุมพลังแบบจัดเต็ม ด้วยสมรรถนะที่ล้ำเลิศและประหยัดน้ำมัน ในขณะที่เบาะนั่งคู่หน้าที่ออกแบบด้วยนวัตกรรม Zero Gravity ช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้า อันเนื่องมาจากการขับขี่ที่ยาวนานได้เป็นอย่างดี สื่อมวลชนผู้ร่วมเดินทางสามารถเชื่อมต่อทุกแพลตฟอร์มความบันเทิงตลอดการเดินทาง โดย Nissan Connect ระบบที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เข้ากับระบบสื่อสาร ระบบนำทาง และระบบเครื่องเสียง ซึ่งสามารถควบคุมผ่านหน้าจอระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วย การเดินทางในครั้งนี้ เริ่มเร้าใจและตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เมื่อเหล่าคาราวานสื่อมวลชน ได้ขับมาถึงเส้นทางออฟโรด มุ่งสู่จุดหมายในพื้นที่กางเต็นท์เหนือเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งเป็นถนนลูกรัง โดยนิสสันนาวาร่าใหม่ สามารถขับเคลื่อนไปบนเส้นทางที่สมบุกสมบันเช่นนี้ได้เป็นอย่างดี โดยเทคโนโลยีสุดล้ำกับกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง Intelligent Around View Monitor ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นพื้นที่ข้างรถได้รอบทิศทาง ผ่านกล้องสี่จุดรอบคัน หรือเทคโนโลยีระบบ Off-Road Monitor ที่ช่วยเพิ่มมุมมองให้ผู้ขับขี่ สามารถมองเห็นอุปสรรคต่างๆ ในขณะขับเคลื่อนในโหมดสี่ล้อ จึงช่วยให้ผู้ขับขี่นิสสันนาวาร่าใหม่ สามารถพุ่งทะยานไปได้ในทุกเส้นทางและสถานการณ์อย่างมั่นใจ โดยจุดหมายปลายทางของการผจญภัยในครั้งนี้ ทางนิสสันได้เตรียมจุดถ่ายภาพสุดเท่กับนิสสันนาวาร่าใหม่ในสไตล์แคมปิ้ง รวมถึงมีบริการบาร์บีคิวและเครื่องดื่มต่างๆ ที่พร้อมเสิร์ฟให้กับสื่อมวลชนทุกท่าน ได้รับประทานอาหารกลางวัน ท่ามกลางวิวอันสวยงามของน้ำตกเล็กๆ และไร่เกษตร เหนือเขื่อนศรีนครินทร์กันอย่างจุใจ หลังจากสนุกกับกิจกรรมต่างๆ แล้วเหล่าสื่อมวลชนก็เดินทางกลับสู่ตัวเมืองกาญจนบุรี ซึ่งได้แวะพักที่ The Attic คาเฟ่เปิดใหม่ ที่มีดีไซน์เป็นห้องใต้หลังคาสุดเก๋ ก่อนเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานคร โดยผู้ร่วมการเดินทางทุกคนก็ได้สัมผัสความประทับใจ กับเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยต่างๆ มากมาย จาก Nissan Intelligent Mobility ใน นิสสัน นาวาร่าใหม่ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกสบาย และความปลอดภัยตลอดการขับขี่ได้เป็นอย่างดี นับเป็นเครื่องการันตีว่า นิสสัน นาวาร่าใหม่นี้ เป็นรถกระบะที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ตั้งแต่การเป็นรถกระบะไลฟ์สไตล์สำหรับกิจกรรมในเมือง หรือในฐานะรถกระบะสุดแกร่งที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง กับกิจกรรมสมบุกสมบันอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่สนใจทดลองขับนิสสันนาวาร่าใหม่ หรือต้องการสอบถามข้อมูล สามารถติดต่อได้ที่ผู้จำหน่ายนิสสันทั่วประเทศ รวมถึงศูนย์บริการลูกค้านิสสัน โทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย นอกจากนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ ทางนิสสันได้เพิ่มตัวเลือกการทดลองขับผ่านบริการ Care for You ซึ่งลูกค้าที่สนใจทดลองขับรถยนต์นิสสันนาวาร่าและรถยนต์นิสสันรุ่นต่างๆ สามารถลงทะเบียนทดลองขับง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอน ผ่านเว็บไซต์ของนิสสันหรือ Facebook แล้วรอทดลองขับรถยนต์รุ่นที่เลือก ซึ่งจะถูกจัดส่งถึงบ้านลูกค้าให้ทดลองขับกันได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยไร้กังวล